คือวันนี้ มันลุกลามบานปลายไปจนถึงกระทั่งว่าอาจารย์วรเจตน์ถูกชกทำร้ายอันนี้ทราบใช่ไหมฮะ เอาง่ายๆอ่ะทำไมพวกเราถึงโผล่มาที่คุณกนกวรรณ
ไม่เอากูเป็นพวกเราชาว1-9เรื่องนี้ ถึงครูอังคณาแน่
ครั้งนี้จะเป็นการคิดบัญชีรัฐบาลทรราช
ขออนุญาตนะฮะท่านฮะ เพลงชื่อ Let It Be ถ้าแปลภาษา Thai ว่าช่างแม่มันแสดงว่าในยุคนั้นมีการขายแม่เป็นกิโลเท่านั้นเองนะฮะ ไม่ได้เป็นเรื่องหยาบคายอะไรเลยครับ
กลุ่มนักศึกษาที่ เฮโลโลกันมาเป็น10 คนเนี่ยนะครับบุกขึ้นไปบนหอพักแล้วก็ไปตามหาตัวนายนิรันดร์แล้วก็ลากลงมานะฮะลากลงมาทั้งที่เขาหมดสติแล้วคือโดนลุมทำร้ายแล้วก็มานอนเสียชีวิตนี่ฮะ มานอนเสียชีวิตอยู่ตรงบริเวณหน้าหอพักคือถูกลุมกระทืบจนตาย นะฮะ
คุณใช้ความรุนแรงกับคนเสื้อแดงรับรองว่าไอ้สิ่งที่คุณพูดนี้จะไม่มีเหลืออยู่ในประเทศ Thai อย่างแน่นอน
บอลเอ้ย ดึกแล้วนะลูก ยังไม่หลับอีกเหรอ วันนี้โทษทีพ่อกลับดึกไปหน่อย พรุ่งนี้ต้องไปแต่เช้านะลูก ยังไงอาจจะกลับดึกเหมือนวันนี้แหละ ให้โต๊ดมานอนเป็นเพื่อนก็ได้นะลูกนะ บอล
ครับพ่อ ผมอยู่ได้ครับพ่อ ไม่เป็นไรหรอกครับ ยังไงทิ้งตังค์ไว้ผมด้วยแล้วกัน Let it be ครับพ่อ
Let it be, let it be. Whisper words of wisdom ช่าง